สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาสิมาแกงเปอะให้กินเบิ่งเด้อค่ะ แกงเปอะนะคะ มีเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดนางฟ้าเนาะค่ะ มีเห็ดหลายชนิด แล้วก็มีหน่อไม้ แล้วก็บวบฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปแกงกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา แกงหน่อไม้ แกงเปอะเด้อค่ะเด้อ เห็นปะ แกงเปอะเรา น้ำเขียวตุยๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ ใส่ผักขานำเด้อค่ะเด้อ เห็นไหม จะให้ดู น้ำเนาะ ตุยๆ ให้เบิ่งชัดๆ ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อจ้า แกงหน่อไม้เฮาเห็นไหม หม้อข่อยหมุนติ้วๆ อยู่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาเนาะค่ะ มันสิบ่ใส่บักพริกหลายปานใด พอดีเฮ็ดให้หมู่กินนำ หมู่เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ นำกัน ยั่วๆ ยั่วๆ